นี่พี่น้องมาอีกแล้วครับ โอ้ย งามงามคุณ เอาแม่เก็บแม่พนักงาน ยืนเก๊กท่าสวยอยู่หัน สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาหาเห็ดครับพี่น้อง มันมานครับมื้อนี้พาเขาป่าเขาดงหาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง นี่พี่น้อง กำลังงามๆครับ นี่ พาพี่น้องเขาป่าหาดงเขาป่าเขาดงหาเห็ดคือเก่านี่ครับนี่ดอกจุบๆงามๆเห็ดนางแร่หรือเห็ดหน้าแร่เนี่ยพี่น้องมาเบิ่งกันครับสิพาไปพี่น้องไปหาเห็ดครับมื้อนี้มา ผู้เดียวนะครับแม่ยยุ่นบ่ได้มานำมื้อนี้ครับเลยสิพาพี่น้องหาเบิ่งว่าสิหมานบ่นะครับเนาะมื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ เบิ่งว่าสิหมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปรับชมกันครับพี่น้องมาชมกันว่ามื้อนี้มาผู้เดียวสิหมานบ่เนาะครับเนาะ ไปรับชมกันครับ นี่อีกหนึ่งดอกท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับอีกหนึ่งดอกท่านผู้ชม งามๆครับ ไปชมกันต่อพี่น้องหาชมผลงานกันต่อครับ นี่ท่านผู้ชมโอ้ย นี่ครับโอ้ยกำลังงามครับ นี่กำลังงามท่านผู้ชม จัดไปหนึ่งดอกครับ เห็ดละโงกโอกอาก นี่ท่านผู้ชม ขาออกเลย หนึ่งดอกสวยๆครับ โอ้โหท่านผู้ชมมาอีกแล้ว โอ้มีสองหน่วยหน่วยนี่เน่าบ่ โอ้ยอันนี้ยังกินไม่รู้พี่น้อง เอาไข่เดียวนี่ละ โอ้ ท่านผู้ชม เบิ่งดูว่าไข่ห่านพุ่น โทษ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 ท่านผู้ชม นี่ว่าไข่ห่านเลยท่านผู้ชมเอ๋ย สวยๆจ้า
นี่กระตา
ปาดตัว นี่มีไข่หนึ่งเดียวนี่เสร็จละ <laughs> เอ้ามันมีแต่ครึ่งหนึ่ง
อืม ถ้าตีหัวหนู
อะไรเฮ็ดอันงามมันจะเฮ็ด
โอ้โหท่านผู้ชม
จะแก่แล้วว่าแม่โอ้แล้วว่าแม่
ป้าจนเฒ่าแล้ว
ผู้เฒ่าบ่
จนนั้นจากนี่น้อยจนเป็นพระเฒ่าแล้วนี่
เก็บเลยเก็บเลยกระตาเลย
เก็บเลยเก็บเลยบัดนี้
เออแล้วละบ่
เออแล้วแล้วครับนี่
เออ
โอ้มาถ่ายรูปนำมาเฮ็ด
เออ
แม่นครับผม
วิดีโอนำ
เพราะว่ามาถ่ายเบื้องคักๆด้วยผมเห็นอยู่เมื่อกี้เห็ดงามๆมาตะกร้าไหม
ฮะ
ถ่ายน้ำเพิ่นได้แล้วเฮ็ดละโงกขาวน่ะ
อุ้ย
อ่ะโอ้ยมันอันนี้หม้ดละ
อุ ย
อืม
ป้าดพี่น้อง
มาน้ำกันบ่นี่
จ้ามานำกัน้หลาน
แม่นครับอุ ย
ครอบครัวเดียวกัน
หลาน เออหลาน
บ้าอันนี้หลวงพ่อเลยตัวนี้
เออ
ป้าดงามๆครับ
ลงอะไร YouTube เหรอ
แม่นครับผม
อืม
อู้งามๆอีดี
ต้นสวยมาแล้วคนก็หาหลายหลายเดือน
แม่นบ่ครับ
อืม
โอ
สวยมาหาหลายก็มาที่เช้า
้ มันครับพี่น้อง
มาครอบครัวเดียวกัน
โอ้ท่านผู้ชมครับโอ้ย
ใส่เห็นอยู่บ่นี่อันนี้
ยักษ์ครับ
แม่นอยู่ได้น่ะว่าทันขึ้นเห็นมันมีเสือ
อย่างสวยงาม
โอ้โหเบิ่งด้วยอย่างสวยงามป้าเด้อ อันนี้บ่เอาบ่แม่นี่
ใส่โอ้ยมันหน่อยโพดลูก
อุ้ยเอามาแน่
อันนี้อันหนึงว่าในหน่อย
โอ้โหท่านผู้ชมนี่
นี่
แน่นอยู่
หน่อยโพดแม่นอยู่
เอามันไหนนะ
เออ
เอานี่ท่านผู้ชมโอ้โห
ใส่เลยนี่ โอ้ย มันสิออกอยู่เนาะมันบ่ทันออก
ได้แต่กันมาเก็บไว้มัน
มันอยู่แถวนี้ละ
หน่อยโพดเว้ย แม่นเป็นไรเป็นแม่นอยู่แม่น
โอ้โหท่านผู้ชม มาเบิ่งพี่น้องครับเอ้ยหุ่นครับ กำลังเป็นขาวๆพี่น้อง นี่ นี่ครับนี่ นี่โอ้ยนี่
เดียวเรื่องใหม่ แสดง แฟน เก็บมาเบิดแล้ว มันเป็นเชื้ออยู่มันกำลังจะออกยายมันยังไม่โต
นี่พี่น้อง
มาเคลียร์เบิ่งดีๆนะแถวนี้
อยู่นี่สิ
มันดอกหน่อยเนาะ
เฮ็ดหูเกลือมันใหญ่ นี่ขอเคยได้อีดอกใหญ่ของไปบ่อน ดอกใหญ่ลง ใหญ่ที่ไปเก็บเห็ดมาคือดอกนะ
ค่อยเก็บไปมันก็ดอกน้อยๆสิเธอก็แนมบ่เห็น
นี่ท่านผู้ชม กำลังเป็นไข่ตะมุตะมิเลยครับนี่ ไปท่านผู้ชมไปกันต่อครับ กำลังหมานพี่น้อง ไปส้มกันต่อครับ ตะมุตะมิเลยครับ ยังบ่ทันบานเป็นไข่อยู่ครับ ไปส้มกันต่อเลยท่านผู้ชมว่าสิหมานหรือบ่หมาน โอ้โหท่านผู้ชมอันนี้สังขารร่วงโรยแล้ว โอ้โหท่านผู้ชมอีกสองดอกครับโอ้ย
กำลังจะร่วงมาแม่
กำลัง บาน โอ้โห อย่างสวยงามโอ้ยแต่
จำแห้งอยู่บ่ไรบ่ ไปสั่นค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมมาอีกแล้วโอ้โห
สามดอก
จิตพี่น้องอย่างสวยงามเลยครับผม โอ้โห หนึ่งดอกอย่างสวยเลย เหลืองอ่อยหอยเลย
จับเพลงได้ไหมเดี๋ยวมัน
จะเพลงไม่ได้ เดี๋ยวสังขารล่วงโรย
กำลังจะไปใช่ไหม
ดอกที่สองโอ้โห
บ่เห็นมันนี่คือเห็นแค่นั้นเฮ้ย
พี่น้องจ๋า มาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อมวนๆครับ
เฮาได้เฮ็ดซ้ำนี้
โอ้โห
บ่เห็นนี่เนาะ
เบิ่งเฮ็ดข่อย
สวยงามเลย
โอ้ยดอกมันน้อย
โอ้ยเรื่องหวยเต็มตะกร้าเลยบัดนี้เบิ้งพี่น้องโอ้โห กำลังเหลืองเลย มีอยู่หนึ่งดอกท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมเหลืองงามครับ ดูครับท่านผู้ชม ไปลุ้นผลงานกันต่อครับ มาเก็บเห็ดน้ำกันครับมวนๆครับท่านผู้ชมเอ๋ย มาเลยครับ มันมีหมูเนี่ยบ่ อยู่ผู้เดียวนี่บ่มันบ่เหงาบ่ โอ้ท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับ
เห็นน้อยเถอะนะลูกเนาะ
ได้ท่านผู้ชม
นี่อีกหนึ่งดอก
แต่มันสวยนะ
นี่ครับผมสองดอก ผลงาน หากินใกล้ๆนี่ล่ะ
รอดอนบ่ตอนบ่เห็นเลยเนาะ
แมน
มันสิได้มาได้ที่นี่
ไปครับไปส้มผลงานกันต่อครับพี่น้อง ไปบัดเนี่ยหากินใกล้ๆแถวหมองจอดรถนี่แหละ ไปครับ นี่พี่น้องมาอีกแล้วครับ โอ้ย งามๆคุณ เอาแม่เก็บแม่พนักงาน ยืนเก๊กท่าสวยอยู่หัน นี่ โอ้โห อือหือ ว่านะ อุ้ยหลวงพี่ด้วยนี่ คอยาวขนาดเลย ควร
โอ้
อุ้ย โอ
อยู่แบบเป็นเป็น
้ นี่เฮ็ดอย่างนี้ยาวๆนี่
ให้เพิ่งนุ่งยง
เฮ็ดเผิงนุ่งยุ่ง
อืม
นี่ โอ้งามตัวดอน
ท้อง
สองดอกโอ้เฮ็ดเผิงนุ่งยุ่ง โอ้
ระบุมันออก
งาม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  โอ้โห พี่น้องเบิ่งแล้วป๊าดโธ่
คนหลายวะ โอ้เพิ่นแห่งเฮ็ดหลาย
โอ้ มีเห็ดไข่นะบ่แม่
แม่น
โอ้โห
เขาเก็บเห็ดปวกอยู่ได้ไหนพ่ออ่อนเนี่ย
โอ้โห เห็ดปวกพี่น้อง
สามดอก มันเป็นโคนนะ ตูนแหงไม่ได้เลยไปเลย
ใช่ฟังนี้ได้อีกดอก
พวกข้าเรียน
ค่ะ
ปาดพี่น้องเอ๋ย
เก็บไปลูกเก็บเอา
ปาดเห็ดปวกพี่น้องโอ้พุ่นน่ะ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 โอ้มีแต่คนแลนออกมาโอ้ โอ้พุ่นน่ะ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 โอ้จิ้มเอาจิ้มเอาเราบ่เนี่ยโอ้ มาเลยพี่น้องเก็บเห็ดปวกน้ำกันครับ โอ้ยพุ่นน่ะ
เออ
<laughs>
มันหน่อยเดียวยังวะ
เอ้ย
เกี่ยวบางในหลายอยู่หมองนี้
เดี๋ยว
พูดพี่น้องเอ้ยเฮ้ย
คือว่าเอาไม่ใหญ่อย่างในหน่วยหนึ่งนะ
หน่วย
เก็บเอาไม่ให้ยายทำไม
ค่าเรียนเนาะ
อุ้ย
ว่าไง
เบิ่งพี่น้องเห็ดปวกบ่เนี่ยโอ้
อันนี้ลูกดอกหนึ่งเฮงงามแล้วคือบัวไทยนั่นนะ
โอ้จุ่มมุมจิ้มบิมเลยตัวนี้
เออนั่นแน่นั่นน่ะมันใกล้ๆนั่นนะ
โอ้ย มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกน้ำกันครับ โอ้ย
เมื่อยแล้วมัน บ่ละบ่ เคลียร์โลดมันไม่เห่าอยู่
เฮ้ย
เก็บเอา
นี่ได้นี่ดอก
ใส่เออ เก็บแล้วบ่
นี่เด้
โอ้ยดอกมัน เบิดแล้ว
โอ้โหฟังนี่โอ้โหโอ้โห
ดูมันอยู่ได้
ฮะ
เคลียร์บ่
อยู่
<laughs>
งามเลยเนาะ เกิดหน่อย
นี่คือโบล่ามลงไปทางล่าง ไม่อยู่ทางเทิงนี่บ่
คือออกเหมือนว่ามันเผา
เออพี่น้องเบิ่งครับจุ่มเดียวครับโอ้โหเห็ดปวก งามๆครับ โอ้ย คุณครับกำลังงามเห็ดปวก เห็ดปวกยังนี่แม่ เห็ดปวกเขาดอ โอ้ยได้แกงหนึ่งอยู่ เห็ดปวกงามๆฮะ
ไหน
นี่ไงนี่ดอกหนึ่งอ่ะ โอ้โหท่านผู้ชม
โอ้ยมันตัดเรา ว่า
ได้พอแกงอยู่บ่
มาจาก
แกงใส่กัน
นิยม
โอเค
เที่ยวมันคักๆแหน่
คักเร็วนี่
คักๆ
คักเร็วจนหญ้าจนแปลนหมดแล้ว
เอาอื่นเที่ยวแน่
หมดแล้ว
มืดเลยนี่
มีคนไหนอีกไหม
ไอ้โซ่ผมรู้โซ่ผมรู้หลายวันได้เลยเกี้ยคักเกี้ยแน่เลย โอ้แลนมาสมกับแลนมาอยู่ตัวนี้ เอา ได้พอจำอยู่จำเจียวอยู่ ถ้ากันแลนมาหยาดเฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ย มีอยู่จุ่มเดียวถ้ากันแลนอุตลุดหุดหูเลย เนี่ยมา เบิ่งพ่นนั่นโอ้ โอ้ยไก่มาพ่นนี่พ่นนี่พ่นนี่ไก่ ไก่ เอาสิตัวยังไหนมาแม่
แตกเบิดอ่ะ
นี่ท่านผู้ชมเบิ่งครับโอ้ย
ก็ได้โอ้
อันนี้ได้เห็ดปวกพ่อพี่น้องโอ้โห
ก็เบิ่งอยู่ที่ต้นมันอยู่
คุณครับ
โค้งใหม่
ท่านผู้ชม
โป่งใหม่บ่
มันอยู่ในโผงใหม่
มีโป่งใหม่
ไปยังไงบูคือไปโผล่
หมุนเข้าไปยังนั่นน่ะ ฮะ จะหมุนเข้าไปยัง
มันเดี๋ยวบ่ได้หมุนนี่มันแปล
โอ้โหท่านผู้ชม
แต่อยู่นี่อยู่ต้นแดง
นี่เห็ดปวกครับโอ้ยเห็ดปวกยังนี่แม่
ปวกคอรอ
เบิ่งในดอก
บ่แม่น
มันนะ
มันเป็นเห็ดปวกจิก
บ่
บ่แม่นเห็ดปวก
โอ้โห อาดมือนี้ได้สี่ตะกร้าเลย ยอดเลย ไปบัดนี้เฮาหาทางอวยเมื่อบัดนี้
งามแต่ว่านี่
งามเนาะแม่เนาะ
เดือดหมูดอก
ครับผมมื้อนี้กับพามาหาเห็ดมวนมวนพี่น้องครับพามาหาเห็ดมวนมวนครับโอ้ยมื้อนี้มาผู้เดียวครับ ได้บ่หลายปานใดครับผมเกือบเต็มตาครับ กะคลิปนี้กับพามาหาเห็ดมวนๆครับผมไว้รับชมกันคลิปหน้านะครับ ว่าสิพาไปหาอยู่ไสนะครับเนาะหรือสิเฮ็ดคลิปแนวใดนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับผมคลิปนี้ขอลำลาส่ำนี้ครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ สวัสดีครับ
เลี้ยงไก่วะ
พวน
หอนหอน